สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป.2 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูนันทิยาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ประวัติศาสตร์นะคะ เราก็ยังคงเรียนกันอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัฒนธรรมน่ารู้นะคะ ตัวชี้วัดก็คือ ยกตัวอย่างวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาไทย ที่ภาคภูมิใจ และควรอนุรักษ์ไว้ ส 4.3 ป 2/2 นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวัฒนธรรมในชุมชน เรายังอยู่กันในเรื่องของวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ วัฒนธรรมในชุมชน ก็คือ วัฒนธรรมมีอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกชุมชนนะคะ อย่างเช่นการทำความเคารพด้วยการกราบและการไหว้ การใช้ภาษาไทย การรับประทานอาหารไทยเป็นต้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นวัฒนธรรมในชุมชนข้อที่ 1 ก็คือการแสดงความเคารพด้วยการกราบและการไหว้ 2 อาหารไทย 3 ภาษาไทยนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อนในเรื่องของวัฒนธรรมในชุมชนในข้อที่ 1 การแสดงความเคารพโดยการกราบ การไหว้ค่ะ การกราบพระ ก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ การกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์จะมีด้วยกัน3จังหวะด้วยกันนะคะ จังหวะที่1ก็คือท่ากราบเรียกว่าจังหวะที่1เรียกว่าอัญชลีให้ยกมือขึ้น ในท่าประนมมือ ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร ผู้หญิงจะนั่งท่าเทพธิดานะคะ จังหวะที่2เรียกว่าวันทา ยกมือขึ้น ไหว้ ตามระดับที่1ก็คือการไหว้พระ ต่อไปจังหวะที่3ก็คืออภิวาท ทอดมือทั้งสองพร้อมๆกัน ให้มือ และแขนทั้งสองข้างราบกับพื้นคว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ผู้ชายศอกทั้งสองข้าง ต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิงศอกทั้งสองข้าง คล่อม เข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้นหลังไม่โก่งเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ การแสดงความเคารพโดยการไหว้ คนไทยเวลาเจอกันเราจะต้องทำอย่างไรคะ เราจะยกมือไหว้แล้วก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ซึ่งการไหว้ในระดับที่หนึ่งเราเรียกว่าการไหว้พระ เห็นไหมคะ ผู้หญิงนมัสการค่ะ ผู้ชายนมัสการครับ ระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมาก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ระดับที่3การไหว้บุคคลทั่วๆไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย หรือผู้ที่มีอายุเท่ากันหรือเป็นเพื่อนกัน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนกันวัฒนธรรมในชุมชนในเรื่องที่2ก็คืออาหารไทยนะคะ ประเทศไทยมีกี่ภาคเด็กๆรู้ไหมคะ ประเทศไทยของเรามีทั้งหมด4ภาคนะคะ ก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภาคกลางและภาคใต้ค่ะ เรามาดูอาหารภาคแรกก็คือภาคกลาง อาหารภาคกลางจะเป็นอาหารไทยพื้นเมืองของชาวภาคกลาง เอกลักษณ์ของอาหารภาคกลางก็คือมีความหลากหลายของรสชาติ ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม เผ็ด หวานมีครบทุกรสชาติเลยนะคะ เช่นเมนูน้ำพริก เมนูกะทิ เมนูผักสด และเมนูปลาค่ะ มาดูเมนูแรก เมนูกะทิ ต้มยำกุ้ง เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยดังไปทั่วโลกนะคะ ห่อหมกก็ทำจากเนื้อปลา ใส่กระทงใบตองนะคะ ก็จะมีเนื้อสัตว์อื่นๆ เนื้อปูเนื้อกุ้งเนื้อหอยเนื้อหมึกได้นะคะ และแกงเขียวหวานสีเขียวๆแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ คือแกงเขียวหวาน เช่นแกงเขียวหวานไก่หมูเนื้อหรือทะเลลูกชิ้นได้หมดเลยนะคะ ใส่มะเขือเปราะมะเขือช่อนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ เมนูกะทิต่อไปแกงเทโพก็คือแกงผักบุ้งนั่นเองนะคะ แกงมัสมั่นไก่ต้มข่าไก่ซึ่งจะเป็นน้ำสีขาวๆนะคะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ จะมีความเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ เมนูต่อไปคือเมนูน้ำพริก หน้าตาแบบนี้น้ำพริกกะปิก็ทำมาจากกะปินะคะ กินทานกับผักสดผักลวก ปลาทูทอด ไข่ต้ม ไข่ทอดชะอม ไข่ทอดมะเขือยาวหรือดอกแคหรือดอกอัญชัน ได้หลายๆดอกชนิดนะคะ ต่อไป น้ำพริกปลาทูใช้ปลาทูนึ่งนั่นแหละค่ะ เอามาแกะแล้วก็มาตำก็ทานกับผักสดแล้วก็ไข่ต้มไข่เจียวนะคะ ต่อไปอาหารภาคเหนือนะคะ อาหารภาคเหนือเป็นอาหารพื้นเมืองของคนเหนือที่เราเรียกว่าอาหารล้านนา เอกลักษณ์ของอาหารเหนือคือไม่นิยมใส่น้ำตาลนะคะ อาหารภาคเหนืออย่างแรกคือไส้อั่วทำจากไส้หมูแล้วก็ยัดพวกวุ้นเส้นหรือต่างๆเข้าไปนะคะ ลักษณะเป็นยาวๆ ทานกับผักสดหลายๆชนิดค่ะ น้ำพริกหนุ่มทำจากพริกที่ยังไม่แก่ก็เลยเรียกว่าน้ำพริกหนุ่มจะมีสีเขียวทานกับแคบหมูแล้วก็ผักสด น้ำพริกอ่อง ก็ใช้มะเขือเทศมาตำกับ แล้วก็มารวนกับหมูสับนะคะ รวนในกระทะ ทานกับผักสดแคบหมูเหมือนกันค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวภาคเหนือเลยนะคะ ขันโตกเป็นการรวมอาหารเหนือหลายๆอย่างใส่ถ้วยเล็กๆวางในสำรับที่เราเรียกว่าขันโตกนะคะ ต่อไปอาหารอีสานค่ะ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อาหารอีสานคืออาหารพื้นบ้านของชาวอีสาน เอกลักษณ์ของอาหารอีสานก็คือส้มตำ ลาบ น้ำตก ข้าวเหนียว และปลาร้า อาหารอีสานได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างมากเลยนะคะ ร้านอาหารอีสานมีอยู่ทั่วไปทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ อย่างแรกเคยลาบ อย่างลาบหมู ลาบเป็ด ลาบเนื้อ ลาบไก่ ลาบปลาดุกนะคะ ต้มแซ่บ คล้ายๆกับต้มยำ แต่จะมีรสชาติเข้มข้น และจะไม่ใส่กะทินะคะ ก็จะมีทั้งกระดูกหมู ทั้งเนื้อ ทั้งไก่ได้หลายอย่างค่ะ และไส้กรอกอีสานจะคล้ายๆกับไส้อั่วเพียงแต่จะสั้นแล้วก็เล็กกว่านะคะ ก็จะมีอย่างเปรี้ยวและไม่เปรี้ยว และแต่คุณชอบค่ะ ซุปหน่อไม้ ก้อยไข่มดแดง มดแดงส้มนะคะ และน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ ต่อไปอาหารภาคใต้ อาหารภาคใต้คืออาหารพื้นเมืองของภาคใต้ของประเทศไทย กับข้าวปักใต้รสชาติจัดจ้าน เช่นสตอน้ำบูดู อย่างแรกนะคะ แกงไตปลาใส่ผักหลายๆชนิด รสชาติเข้มข้นจะมีความเผ็ดมาก ใส่หน่อไม้ มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว ชะอม มันเทศ มันฝรั่งได้นะคะ จะมีความเผ็ดมาก กุ้งผัดสตอใส่กะปินิดหนึ่ง ฝักสตอลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวหมกไก่เป็นข้าวที่ผัดกับขมิ้นจึงมีสีเหลืองนะคะ ข้าวยำน้ำบูดูก็จะมีข้าวแล้วก็มีน้ำบูดูนะคะ ก็จะมีผักอะไรก็ได้ใส่ไปได้ทั้งหมดนะคะ เวลาทานก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำบูดูค่ะ น้ำบูดูลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ทำมาจากปลากระตักหรือปลาไส้ตันซึ่งเป็นปลาน้ำเค็ม คล้ายๆกับน้ำปลาร้าของคนอีสานนะคะ เพียงแต่ปลาร้าจะทำจากปลาน้ำจืดนะคะ จะเห็นว่าอาหารไทยทั้ง4ภาค เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยซึ่งชาวต่างชาติก็ชอบกันมากนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ